วันนี้มาทำอะไรที่ SPC คะ
มาเปิดหูเปิดตา
อาบน้ำไหมคะ
นี่ นี่คือครั้งแรกที่เรามาคือแบบเห็นกระบวนการทำงานของเขาคือแบบมืออาชีพมาก แล้วก็แบบเป็นโรงงานของมุสลิมของเรา
ก็คือผู้บริหารแล้วก็ทีมบริหารทั้งหมดก็คือเป็นมุสลิมหมดเลย
นี่เดี๋ยวให้ดูนี่ นี่ดู กระบวนการทำงานของเขาเนี่ยอ่าอุโมงค์เนี่ย นะเขามีห้องแต่ละห้องแยกกันเลยนะ ห้องแคปซูลห้องเยลลี่อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดที่
InPlayground ได้มีโอกาสพูดคุยกับทีมผู้บริหารของบริษัท SPC Factory All Supply จำกัด บอกได้เลยว่ามีเรื่องราวน่าทึ่งอีกเยอะมาก เป็นอีกหนึ่งความน่าภาคภูมิใจของวงการนักธุรกิจมุสลิม ติดตามคลิปเต็มได้เร็วๆนี้ อินชาอัลลอฮ์
SPC Factory All Supply เราคือคำตอบโรงงานผลิตอาหารเสริมมาตรฐานสากล